เจ้าของวันเกิดส่งเราเองบัดนี้เอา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 
อ๋อได้ได้ได้
เอา
กินให้เมดสนะมื้อนี่จะได้เอาขวดกลับบ้าน
อืม
ยกตัวเจ้า
เอาขวดเปล่า
โอ้ย เป็นตะเมาไว้แท้เอา
เอามาดอก
อ่า
เอาอวยหนามา อืม อืม
เอา
อืม
เจ้าของวันเกิดนะคะพี่น้องส่ง
ทรงเราทรงเรา
ส่งเราเองส่งเราเองค่ะส่งเราเอง
บ่เมาเธอนี่สิไปเมาย่ามใดวะ
เออ
อืม
อ่า
อ้าวบ้านนี้เออ
ไม่เมาเหรอ
เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อนเนี่ย
อาริกาโนช็อตค่ะ
กะโนสอดอืม
อเมริกาโน่ช็อต
โอ้ยไฟต้องต้องมาทางนี้ต้อง
เป็นหยัง
น่าจะเห็นไฟ
อืม
เอาจัดไปจัดไป
ที่หลัง
เออเออแต่ทายธรรมศาสตร์แล้วล่ะ
จ้า
ที่หลัง
เอาหนาเธอออกไปหน่อยนึง
เออ อืม
เออ
เดี๋ยวส่งเราก่อน
ห่วยหันมา
หันอยู่หันอยู่อะ
เอา
อืมเอา
อืมซอสอืมเอาเบิ้งคักคักเบิ้งคักคักสอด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 อืมอืม
ว่าถ่ายรูป
ผสมกับกาแฟ กาแฟดำ
กาแฟดำค่ะ
อ่า
คาดผมสวยมาก สวยเลย
โอ้ยได้หลานสาว
อืม
ได้หลานสาว
อันนี้ก็เจ้าของวันเกิดนะเนี่ย เอายืนตรงนั้นลูก เออ ถ่ายรูปหน่อย
เป็นไง
อันนั้นแหละอ่ะ
ไปนั่นล่ะ มาพี่มาพี่
อยากเปิดของขวัญแล้วว่าสั้นวะ
ยิ้มนะคะคุณก้อย
อืม
โอ้ย
หนึ่ง สองสามยิ้มหน่อยค่ะ
โอ้ยแก้วนี่แตก ขึ้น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 
คุณก้อย อืม
ว่าแม่นคุณดาวบ่
คุณก้อย
อืม
หม่อมก้อย
อืม อืม
อืม
เบิ่งทรงผมกับหูตัวนี้
มอมดาวซะมันจังสิรุ่งอืมเออมอมดาว
หม่อมดาวบ่เออ เอาหม่อมดาวกับหม่อมดาว อืม
ตอนผมพี่ดาวเหย้าคอยว่าพี่ดาวเป็นคนผมตรงเพราะตอนตัดสั้นผมเจ้าคือเป็นยักษ์โศก
อืม วิธีผสมช็อตช็อตอื ม
เออมันคือขดเนาะ
ได้ ของหนูเนี่ยผมก็คือผมสั้นแบบผมตรง
น้องสาวคนสวย ผสมเองจ้า
แต่ของเจ้าเบิงเพราะเพราะตัดผมสั้นอ่ะ
นี่ล่ะ
ผมเจ้าแบบมันเหมือนอยากโศกนะพี่แต่ตอนผมยาวน่ะเออว่าผมว่าผมตรง
เมาเมาบานนี้ล่ะ เฮ้ยหมอ ต้มอีหยังไว้เปิดไอ้แฟกนั่นน่ะ
ตัดโศก
ฮะต้มอันต้มมัน
อืม
ให้
เออ มันสิเป็นอีกสีหนึ่งอืม
อ่า
อีกโอ้โอ้โอ้
เนี่ย
โอ้มัน
เอารุ่นไปยืนมุมนั่น
อันคือบ่คือบ่เอาไอ้หลังซ่อนลง
รุ่นไปยืนมุมนั่น
นี่ละ
หลังซ่อนนะเท่กว่ากัน
ไปยืนมุมนั่นสิถ่ายรูปให้
นั่นของแท้มาเองบัดนี้อืม
หลังซ่อนก็ได้
ของแท้
แต่หาก
ของแท้มาเองนะคะ
มันง่ายไง
อืม
อ่า
เอาหลังซ่อนนะมันจวกเช่เดียวแล้ว
อ่ะ อีทหันหน้ามาลูก
อืมอืม
อืมเอ็ดทูทรี
อืม
อ๋ออืม
แล้วเราบ่บัดนี้
ยัง
ปากบ่มีสีเลยแมันบอก
บัวสีหายเบิดแล้ว
ใส่แกลดเด้อเออบัดนี้โอ้ยจะแซ่บเนาะ
ส่งมาร์กเลยเหรอ
นี่แม่คนนี่แม่เพิ่นมีลูกบ่ นี่แม่ นี่ นี่
ไปพี่
บ่ฮู้จักเพิ่น
บ่ฮู้จังไดเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เฮียนโฟเกต
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่หน่อย
อืมเพิ่นมีลูกน้อยบ่
บ่หลานเออสิว่าว่าลูกก็ลูกนั่นล่ะหลานเพิ่น
หลาน ติ
หลานเพิ่น
หลานชายบ่
พี่จ๋ามาพี่รุ่นท้ายรูปให้
อืม
ไป ไปพี่ย่ำไปรุ่นท้ายรูปให้
หลานไส้เพิ่น
เอาถ่ายรูปกันเองบัดนี้เอาเดี๋ยว ยังบ่ทันได้แล้วอยู่นี่อืมเนี่ยหน้าตาจ้าหน้าตาหน้าตาสอดสอด
มองก้อย มองก้อย
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยจะแซ่บไว้บาดนี้อืมบ่เมากับหัวทิ่มแล้วมื้อนี้อะ
เอ็ดยก
อะ
เฮ้ย
ไป
โอ้ยเมาก็หัวทิ่มเอาเอาเอา
โอ้ ชัดดีป่ะ
ปาร์ตี้นิดๆหน่อยๆ
ชัดดีป่ะ
sweden ค่ะ พี่น้อง
กล้องแหม่ตัวเนี่ยก็ได้เด้อ
ได้เบิ่งเบิ่งแน่
ชัดดีป่ะ
พี่ดาว
เออเบิ่งอีกเบิ่ง
จ้า
ฮัลโหล กินหยังน่ะ
ที่รับตาบ่
ไปไป
บอดีเหรอเออ
เออโอเค
อ่า
ไปที่ไทยรูปให้มา
เบิ่งพี่พี่ส่งไปรุ่นไปไหนคุณอ่ะ
เออ
อืม
โอ้ยแขนแขนมันว่าไปยกกล้ามวะ
ปาร์ตี้สาวๆวันเกิดคุณน้องอิด
เนี่ยบางอย่างสีมันคือหน่อยวะ
งานเสิร์ฟแล้ว
เริ่ม
โอ้ไปเสิร์ฟแล้วเอา
ค่ะ พี่น้องเอ๋ยหน้าตา
มาเสิร์ฟแล้ว
เดี๋ยวนะนะ
หน้าตาซอสกับคนเสิร์ฟ
เออ
หวาน
แหม
หันมองกล้องนี้หน่อยค่ะ
เอ็ด
หันมองกล้องนี้หน่อยค่ะ
เอ้ยอ๋อ
หันมองกล้องนี้หน่อยค่ะ
เซเว่น
เจ้า
ไปไป
เร็วเร็ว
ซ้ำนี่กันเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ
เซเว่นเขาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไป